เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเราประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพบผู้ป่วยเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับ รวมมีผู้ป่วยสะสมแล้ว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ และพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่ง ราย รวมผู้เสียชีวิตสะสม สิบ ราย ลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ศูนย์แถลงข่าวรัฐบาลโควิด สิบเก้า ทำเนียบรัฐบาล นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แถลงข่าวความคืบหน้าของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ โดยกล่าวว่าสถานการณ์ในประเทศไทยนั้นพบผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย สะสมเสียชีวิต สิบ ราย และพบผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับ รวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เป็นผู้ป่วยชาวไทย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด ราย ชาวต่างชาติ สองร้อยสี่สิบสี่ ราย และพบในกรุงเทพมหานคร แปดร้อยหกสิบเก้า ราย ปริมณฑล ห้าสิบเอ็ด ราย ภาคเหนือ ห้าสิบห้า ราย ภาคกลาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และภาคใต้ สองร้อยหก รายนะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ สิบ เป็นชายอายุ สี่สิบแปด ปี อาชีพนักดนตรี ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานและมะเร็ง มีอาการป่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ด้วยอาการไอ ไข้ และเดินทางไปต่างจังหวัดทางภาคอีสาน มีอาการป่วยมากขึ้น จึงไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน และจึงถูกส่งมารักษาต่อในโรงพยาบาลประจำจังหวัดด้วยอาการปอดอักเสบ และมีอาการรุนแรงขึ้นจนระบบหายใจล้มเหลว ร่วมกับการติดเชื้อในกระแสเลือด เสียชีวิตเมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยของเรานะครับ พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย รวมเป็นสะสม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย รวมเสียชีวิตสะสม สิบ รายนะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยกันต่อในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ